ทริคการเลือกบิกินี่ที่เราสัญญากับทุกๆคนไว้
ใช่ค่ะ
เดียว
สามเหลี่ยมที่รอดกับสามเหลี่ยมที่ไม่รอด
อ่ะโชว์สาม
สามเหลี่ยมก็คือแบบนี้นะคะ
สามเหลี่ยมก็คืออย่างนี้
พอไหล่กว้างปุ๊บอะเวลาใส่อะไรที่ตัดตัดหรือว่าอย่างเงี้ยมันจะดูตัน
แต่ถ้าเกิดว่าอยากหุ่นดี
ใช่
เอวต่ำจ้ะ เป็นทรงที่ทำให้กูตาย ตันไปถึงโลกหน้าเลยมึง
รู้จักสรีระตัวเองสำคัญที่สุด
ถูกต้อง
รู้จักว่าเราเป็นคนรูปทรงแบบไหน
แล้วปาก็ชอบแบบหล่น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 
อะไรล้นๆแบบ
ชอบร้อนร้อนร้อน
โอ้ มันมันเริ่มพึ่มๆไปกันใหญ่มาก
เราต้องมีสีทริปนี้เป็นทริปแรกที่กูต้องมีส้มขนาดนี้
อ๋อน้ำเงิน
มีเหลืองขนาดนี้เพราะ
ใช่
เป็นเป็นเลมอนเป็นเลมอนเป็นเลมอน
กูกลัวสู้มันไม่ได้
เมาแหละ
อันนี้เป็นเงือกปัญญาอ่อน อันนี้เป็นเงือกเซ็กซี่ อันนี้เป็นเงือกสดใสร่าเริง
อ่ะ ไหนเล่าสิ We love you ไหนเล่าสิ ขอบคุณที่รักไหนเล่าสินะคะ ไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศิลาวดีค่ะ
ใช่ค่ะ สมุยนั่นเองค่
สมุย
วัน
ะ
ค่ะ
นี้เรามีทริคการเลือกบิกินี่ที่เราสัญญากับทุกๆคนไว้
ใช่ค่ะ
เดียว
มีในหลายหลายแบบหลายสีหลายอันไหนที่ดีอันไหนที่ไม่ดี รวมถึงสีผิวแบบนี้ต้องใส่บิกินี่แบบไหนนะคะ
แบบไหนหุ่นแบบนี้ใส่แบบไหนนะคะ วันนี้พี่ปายจะมาเดมอนใส่ให้ดูค่ะ
แต่คุณ แต่ว่าหุ่นแบบนี้ใส่แบบไหนก็ได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่จริงมึง
อ๋อก็จริง
มีแบบที่ใส่ไม่ได้
หรือว่าหุ่นแบบไหนที่พี่เนต้องอยู่กับคนสวยๆแบบนี้แล้วรอดอ่ะ เดี๋ยวก็จะเอามาให้ดูเหมือนกันนะ ก่อนอื่นขอโชว์ห้องนะ
ที่รกมากๆอะหรอ
จริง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 
ห้องเราสองคนนะอยู่ข้างบนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
และไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
คือห้องเราสะอาดมากๆ
ไม่
เดี๋ยวจะอินเสิร์ต
ไหนพาไปดู พาไปดู ทริปนี้นะคะเรามากันแบบสองห้องนอนนะคะ เนโดนในรันเทศ
อย่ามาดูในประเทศสิ เพราะว่าเราสนุกสุดเลยนะ
นี่มันก็จะมีวิวแบบนี้ด้วย
เราไม่ได้มีการแบบเตรียมในการที่จะเก็บห้อง
อันนี้ อันนี้คือไม่เตรียมได้นะมึงดูดิ มึงเห็นแค่นี้มึงก็รู้แล้วว่าแบบ
โอ้ย อ๋อ
นี่กระเป๋าพี่ปาย มึงมาดูกระเป๋ากู มึงจะ Amazing
โอเค ห้องน้ำนะคะ นี่นี่ค่ะ อุ้ยไม่มีเลอะเทอะเลยอ่ะ
แล้วกระเป๋ายิปซ
ห้อง อ๋อวิ
ี
อุ้ยดูดีอ่ะ ดูแบบ flexible
เก็บแล้ว
เก็บแล้ว ทุกอย่างยังแบบ
อุ้ย
ทุกอย่างยังอยู่ดี
เป็น silhouette แต่สวยมาก ไปเปิดกระเป๋ากันค่ะ
ไปสักทีเหอะรอมึงอ่ะ
ดาดีดาดาลาอะยัง
หนึ่งสองสาม
อะไรทำอะไร
จะไม่ไหนแล้วสิเหรอ
เราเปิดไปแล้ว
เปิดไปแล้วเมื่อกี้ไง
อ๋ออ่ะบิกินี่
วันนี้ เราเตรียมบิกินี่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเราดูว่าเราสามคนมีบิกินี่ที่ไม่ค่อยเหมือนกันเลย
อืม
รวมถึงจริงๆทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เรากับยิปซีค่อนข้างพยายามที่จะจัดสรรสีให้เยอะที่สุด
อืม
อยากรู้ว่าจริงๆแล้วทุกคนอ่ะมีการเลือกบิกินี่แบบไหน เริ่มที่รูปทรงของพวกมึงก่อน มึงว่ามึงเป็นคนรูปทรงแบบไหน
กูเป็นคนมีก้น เอวค่อนข้างเว้าแล้วก็มีก้น
จริงๆอย่างเงี้ยเรียกว่าทรงแจกัน แจแจแจไหมนะ
นาฬิกาทราย
เฮ้ย นาฬิกาทรายจริง
ใช่เพราะว่าคืออย่างเราอะเอวเล็กมากแล้วสะโพกใหญ่มาก
อันนี้เป็นแพรปะ
ของปายอ่ะ คืออกมันใหญ่กว่าเรา เอวมันคอดกว่าเรา แล้วก็สะโพกมันผายกว่า แต่กูสะโพกไม่ได้ผายเท่าไหร่ แต่มันออกหลัง
ยิปซี่อ่ะเป็นเป็นมนุษย์ยาว
ออกก้น เออ กูจะดูตัวยาวกว่ามัน
เป็นมนุษย์ ตัวสูงอ่ะนึกออกปะ
ส่วนมึงอ่ะก็คือเป็น
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นกระบอก เป็นตรง
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไม่แฟร์เลยนะ กูมีเพื่อนอีกคนนึงมาสู้ปลาดิ
อีบ้า
เฮ้ยอย่าเรียกเขาปลา อยู่ในกล้องแล้วต้องเป็น
แทนแท
ไฮโซแท
แทน แทนแทน
น
น
ดารี่แทนแทนมึงเป็นอะไรมึงมึงมึงลุกมึงนั่งเลยมึง
แทน
ไฮโซแตนมันหุ่นยังไง
นั่ง
เป็นหุ่นแบบยังไงเดีย
ตันตันน่ะเหรอ
ตันตัน
ตันตันค่ะตันตัน
อ๋อแทนแทนมันมาจากตันตันเหรอ
ตันตัน
ตันตัน
ไดอารี่
เอาจริงๆแล้วมึงว่ามึงเป็นหุ่นแบบไหน
ไม่รู้ว่า sporty หรอ
เออใช่ ถ้าให้กูวิเคราะห์หุ่นมันจะเป็นแบบสปอร์ต
กำกล้ามเหรอ
คือไหล่อะไหล่กว้างผาย
ไหล่กว้าง
กูเป็นสปอร์ตมั้งปะ
อ๋อใช่
มึงไม่สปอร์ต
แต่ แต่จริง
แล้วกูเป็นแค่กระบอกจริงๆเหรอ กูอยากเป็นผู้หญิงอะ
เอางี้ง่ายๆถ้าอยากรู้ว่าหุ่นคุณเป็นลักษณะแบบไหนลองดู proportion ของเราอย่างเนี้ยเอวยี่สิบหกสะโพกสามสิบสี่เราเอวยี่สิบสี่สะโพกสามสิบหกดังนั้นคือความแบบอย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ยมันคือมัน
ๆอะไร มันไม่เหมือนกัน
ความโค้งเว้า
ใกล้โค้งเว้า
คงวาวใช่
มันใกล้กันดังนั้นคือการเลือกพวกเนี้ยการเลือกบิกินี่สำคัญเพราะว่าเราต้องเน้นในจุดเด่นของตัวเอง
ค่ะขอโทษขอโทษ
อย่างมึงจะหยุดยัง
อ๋ออยู่แล้วอยู่แล้ว
กูเหนื่อยกับการมองมึงแล้วแบบ
อ่ะต่อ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 
สีมึงแบบอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะคือเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรารู้ว่าเรามีจุดเด่นตรงไหนให้เราโชว์จุดนั้นดีกว่า
enhance จุดนั้น
อ่าจริงๆแล้วเคล็ดลับก็คือเราสี่คนเป็นผู้หญิงที่ทำหน้าอกหมดเลย มันจะมีข้อควรระวังและวิธีการเลือกบิกินี่
ตอนที่ยังไม่ทำหน้าอกกับทำแล้ว การเลือกบิกินี่ก็แตกต่างกัน before
เอา before before ก็คือสำหรับคนไม่ทำนะคะ ต้องเลือกบิกินี่ที่ซื้อตามห้างจริงๆ ที่เป็นแบบแบรนด์เลย แล้วก็มีฟองน้ำแบบเก็บอย่างดี จะทำให้นมสวย จะ
ต่อ
อืม
ไปซื้อตามแบบแพลตินัมหรือของตลาดอะที่เป็นสามเหลี่ยมไม่ค่อยได้
ไม่ได้ไม่ค่อยค่อยได้เออ
ฟองน้ำเหี่ยว
เพราะฟองน้ำเขาจะแข็งแล้วเขาก็จะไม่ค่อยดันให้มันเข้า
เป็นบล็อก
ใช่
ใช่ ไม่เก็บทรง
ใช่ งั้นถ้าเกิดคนที่ไม่ทำเลือกตามห้างสรรพสินค้าแผนก swimsuit
ต้อง invest ต้องมีความ
ถูกต้อง
invest
ต้องเลือก pattern ดีๆบ้าง
แล้วก็ สำหรับเราต้องมีฟองน้ำเพื่อที่จะโกยข้างๆกลับเข้ามาตรงกลางให้มันดูเป็น
อืม
อืม
ทรงแต่ตอนทำนมแล้วเลือกอะไรก็ได้ที่ไม่มี
ที่ไม่มีฟอง
มีฟองน้ำต้องเพราะไม่งั้นมันจะดูยิ่งแบบ
ฟองน้ำ
มันโอ้ มันมันเริ่มเพิ่มไปกันใหญ่มากเลย
จริง
ว่าตอนทำนมกับตอนไม่ทำนมอันไหนเลือกบิกินี่ง่ายกว่า
เอาจริงๆเผลอๆกูว่าตอนไม่ทำนมอะง่ายกว่า
แต่
เออใช่
แต่ตอนนี้ด้วยความเคยชินอะมันก็เลยแบบ
ตอนเคยชินเรารู้สึกว่าตอนทำนมเราเลือกง่ายแล้ว
หรออืม
เพราะเราเลือกเป็นแล้วใช่ป่ะ
อ่ะ มาตอนนี้ใส่อะไรกัน
ใช่ ถ้าเกิดทำนมปุ๊บอ่ะจะทรงสามเหลี่ยมได้ แต่ถ้าเพิ่งทำใหม่ๆอ่ะจะยาก
สามเหลี่ยมยังไงโชว์ให้เขาดู
สามเหลี่ยมก็คือทรงแบบ
สามเหลี่ยมแบบนี้
สามเหลี่ยมที่รอดกับสามเหลี่ยมที่ไม่รอดเรามีสามเหลี่ยมที่ไม่รอดมา
อ่ะโชว์สาม
สามเหลี่ยมก็คือแบบนี้นะคะ
สามเหลี่ยมก็คืออย่างนี้
แบบนี้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็จะมีหลายแบบด้วย สามเหลี่ยมเล็กเหลือเกิน สามเหลี่ยมที่ค่อนข้างครอบคลุมหมด
เวลาเลือกบิกินี่นะคะลองสังเกตดูว่าอย่างสามเหลี่ยมของพี่เนะเนี่ยเขาจะใหญ่เห็นไหมคะมันจะใหญ่แบบนี้ดังนั้นเวลาเราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะสูงขึ้นมา
อ่า
มันมาแล้ว
เอาอีกแล้วเขาจะสูงขึ้นมา
เออ
อันนี้น่ารัก
เดี๋ยวกูมีกูมี กูมีอันเนี้ย
แล้วสามเหลี่ยมแบบที่ไม่ควรซื้อคือเป็นแบบนี้
มาก คืออันนี้คือแบบ
พี่เทียบเลยเห็นป่ะเก็บคือ
เก็บกว่า
อ่า
สูงขึ้นมาตรงนี้
อันเนี้ย
ก็คือเบ้าใหญ่กว่า
อันนี้คือไม่สูง
อ่ะใช่ อันนั้นเห็นปะสูง อันเนี้ยคือแบบขยับนิดนึงแบบคือหัวนมออกมาเซฮัลโหลแล้ว
ถูกต้อง
ถู
จริงๆ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือสามารถใส่ได้เมื่อไหร่ใส่เมื่อ private จริงๆ ที่นั่นคนไม่เยอะถ่ายรูป
ถ่ายและถ่ายรูปเท่านั้น
หรือไปกับเพื่อนที่
อย่าขยับเยอะ
หรือหรืออาบแดดเพราะว่าก็จะได้แบบ
สนิท
tan line ที่แบบ
อ่าใช่
เออ
สวย
สำหรับคนที่อาบแดดหรือสนใจจะอาบแดดคือพยายามอย่าให้มันมีเส้นสายมาพาด
สายใหญ่ๆ
ถูกต้อง
เยอะๆเลือกเกาะอก ซึ่งเรามีเยอะมากเพราะว่ามันจะไม่มีสายพาด
ก็อกเป็นแบบไหนคะ
เกาะอกเป็นแบบ
เกาะ อันนี้เกาะอกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนทำนมที่ที่รอด
อ่าเราว่า work มากสำหรับคนทำนม
คือเป็นแบบนี้
พี่ปามีปะเนาะ
เราเป็นแบบนี้มากกว่าอ๋อ
เพียงแต่ว่าอย่างหนึ่งอ่ะเกาะอกตรงเนี้ยบางทีอ่ะดูว่ามันมีความกว้างพอไหมบางครั้งมัน
อืม
บางอันอ่ะมันเลิก
จะแลบ
มันเลิกนมล่าง
ขึ้นมาข้างบน
ใช
โผล่
่
ใช่นมล่างโผล่
อืม อ่ะสมมุติสาวที่เป็น feel เหมือนเนะอะ sporty อันเนะกับปลา
เออ sporty ของเนกับปา
ส่วนใหญ่ก็อ่ะปลาโชว์ตัวนั้น
อันนี้เมื่อวานน่ารักมากเลยอ่ะ
ที่มึงโชว์อ่ะอ่ะแบบนี้
จริงๆจริงๆแล้วของปาค่อนข้างจะตัดกันนิดเนนิดนึงเพราะว่าเราเป็นคนไหล่กว้างพอไหล่กว้างปุ๊บอะเวลาใส่อะไรที่ตัดตัดหรือว่าอย่างเงี้ยมันจะดูตันเราก็เลยต้องเป็นสามเหลี่ยมเพราะว่าคอต้องลึกเพราะว่าเราเป็นคนบ่ากว้างมากเนี่ยบ่า
อ่ะ อ๋อ
อ๋อมีบ
บ่ากว้างอย่างเงี้ย
ใช่
าร์
ถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยมันจะยิ่งดูไหล่กว้าง
คือ ถ้าคนบ่ากว้างแล้วยิ่งสายหนาจะยิ่งดู
อ๋อ
ใช่จะลิง
ล่ำ
อ๋อเห
อ๋
ล่ามเพราะฉะนั้น
รอ
อ
น่ะปาก็จะเลือกแบบสายแบบเล็กๆแบบนี้แล้วก็เป็นสามเหลี่ยม
อืม แล้วพอผูกคออ่ะ สมมติมึงจินตนาการพอมันผูกอ่ะมันจะรับ
ใช่ พวกเราอ่ะสำหรับผู้หญิงที่ทำหน้าอกและยังแข็งๆอยู่และไม่อยากโปมากก็เป็น feel นี้ได้
ทรงที่รอดแน่ๆก็คือ feel เหมือนแบบกึ่งกึ่ง sport bra แบบของ
ถูกต้อง
อ่าถูกต้อง
เนะนะคะกับเกาะ
หรือ feel นี้ได้
อันเนี้ยพอเนใส่ออกมาแล้วแบบดูเท่ไปเลย
อก อันเนี้ยปิดไปเลย
ปิดไปเลยน่ารักมาก
เป็นแบบ
ปิดไป
อย่างนี้ก็
นี้
เลย
เท่แล้วเอวลอยและคนที่เอวน้อยอย่างนี้สมมตินะโอ้ยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดใส่อะไรที่มันแบบพอใส่แค่เนี้ยโทษทีนะขอถอดนี้นิดเดียวได้ปะแล้วก็ต้องใส่เอวต่ำเพื่อให้เรามีช่อง
เออเอว อ๋อใส่เอว
ช่วงของ
กว้าง
ตาม
เอว
ช่วงเออ
ช่วงของเอวให้เยอะขึ้น
ให้เห็นแบบให้เห็นประมาณนี้
อ่า
เนี่ยก็จะดูมีเอวขึ้น
ถูก
อ่า
อ่
ต้อง
ใช่
อ่
า
เพราะว่าบางคนว่าสมมติอันนี้คือชุดว่ายน้ำนะคะ
า ค่ะ
อืม
ขอโทษจับโดนนม
ขอโทษ
ค่ะ อุ้ย
อุ้ย
นวดบ้างนะ
เอ้ย
ก็คือสมมติว่าอันนี้คือชุดว่ายน้ำแบบสปอร์ตถ้าเกิดว่าคุณใส่เอวสูง
อ่าฮะ
ผู้หญิงบางคนชอบใส่เอวสูง สูงไปอีก มันเห็นน้อยมาก คุณจะดูตันแล้วหุ่นดีทันที
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าอยากหุ่นดี
ใช่
เอวต่ำจ้ะ
ในขณะเดียวกันอันนี้คือหุ่นพี่เนใช่ป่ะพี่เนเป็นคนไม่มีท้องล่างเลยอันนี้คือ
ต้อง อ่ะเก็บ ระวังโป๊ะ
สามารถใส่เอวต่ำได้ไม่มีท้องล่างใช่ป่ะ
ใช่
แต่สำหรับเราอ่ะเรามีท้องล่างเรามีแบบหน้าท้องล่างด้านล่างของของยิปมันจะยื่นออกมาเป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม อ่าเข้าใจ
แต่ของเราอ่ะมันออกมาแค่ข้างล่างจริง
โค้งโค้ง
เข้าใจมันจะเป็น
ของเราต้องใส่เอวสูงเท่านั้นดังนั้นเวลาเราใส่
อืม
sport bra แบบเนี้ยเราเลยดูตัน
ของเนมีให้ความสำคัญกับกางเกงค่อนข้างมากไม่ว่าเนจะซื้อชุดแบบตลาด feel Platinum feel อะไรเงี้ย
feel แบบแบบไม่ได้
ชุดจากอินเทอร์เน็ต
เน
ไม่ไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย
เนเนี่ย
เป็นแบรนด์ห้าง
อ่าฮะ
เนจะเลือกอะไรที่เนี่ยมีเอวลอยเป็นอะไรอย่างนี้แต่กางเกงเนี่ยให้ความสำคัญจะเป็นแบรนด์เลยจะเป็นแบบ
เออ
Calvin Klein จะเป็นอะไรไปเพราะว่ากางเกงที่เป็นเป็นของแบบผ้าแบบอย่างเงี้ยมันเก็บเนื้อแบบ
กระชับ
เนื้อของเราได้ดีมากอ่ะ
ที่สำคัญลงน้ำได้จริงด้วยนะ
เพราะ เออลงน้ำได้จริง
บางแบรนด์อะถ้าเป็นผูกๆอะไรอย่างเงี้ยคือลงน้ำแล้วก็หลุดไปเลยไป
จะรู้รู้สึกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบบที่เนะซื้อแบบเนี้ยกับ
อืม
แบรนด์ที่เราซื้อตามแบบทั่วๆไปอ่ะมันต่างกันยังไง
อ่า
ต่าง
ต่างที่เนื้อผ้า
เนื้อผ้า
เนื้อผ้า
เนื้อผ้าทรง
ความยืดความโดนแดด
ความเก็บ ความเก็บเวลาถ้าเราซื้อ
ใช่
sport bra แบบอย่างที่เนะใส่แบบเนี้ยมันจะเก็บค่อนข้างดีเก็บความว่าเก็บคืออะไรคือทรงหน้าอกเราจะสวยงามพอดี
ใช่
ถูก
อืม
สะโพกเอวถูกเก็บแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชุดว่ายน้ำที่อาจจะซื้อแบบใส่ครั้งเดียวราคาถูกหน่อย
พอดีเป๊ะ
มันจะเหมือนแค่ชุดว่ายน้ำนั้นมาแปะอยู่บนเรา
ถูก
ไม่เก็บ
ถูก
ถูก
อะไรทั้ง
บางทีคือ
บาง
สิ้น
มาก
หลวม
บางชุดว่ายน้ำอ่ะไปซักไปตากแม่งแข็งกรอบมีปะ
กรอบมี
เฮ้ยจริงเหรอกูไม่เคยเจอ
ยางยืดมันจะกรอบ
มี กูมีอะไรให้ดู คืออันเนี้ยเพิ่งซื้อมาใส่กับแกใช่ปะ
เออเออใช่ใช่เหมือนกัน
แล้วอันเนี้ยคือใส่วันนั้นแล้วสีมันตกลงมาแล้วมึง
เฮ้ยสีตรงมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ย
ตกลงมาจากอันนี้
จริงปะเนี่ย
ไม่มีการซักแค่แค่เอาไปตากแห้งอะคือ
ตกออกมาเป็นสีเขียวอ่ะ
ตกออกมาเป็นสีเหมือนปากกาไฮไลท์ในกล้องเห็นปะ
โอ้ my
ใครถ้าเกิดว่าเขินมีการเลือกวันพีซไหมคะมี
มีค่ะหนู
อ่ะให้เน
วัน
เป็นสาย
แนะนำ
พีซคือทรงที่กูใส่ไม่ได้เลย
เนเป็นสายวันพีช
กันผิดไม่ได้
ทำไมยิปถึงใส่วันพีซไม่ได้
วันพีซเป็นทรงที่ทำให้กูตาย
คือมันตันในความรู้สึกมึงถูกปะ
จริงๆ ตันตันตันไปถึงโลกหน้าเลยมึง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเราไม่สวยเลยพี่ เอฟ ซี ยังมีชุดที่ตันเลยค่ะ
อ่ะสำหรับคนที่ทรงตรงกระบอกแต่ว่า
จริง
feel แบบด้านข้างแบนเห็นไหมด้านข้างไม่ได้
อ่ะฮะแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
มาก นะก็คือจะใส่แบบนี้ได้ทุกคนรู้โลกรู้เป็นปัญหาแขนใหญ่กับเนื้อจักแร้ก็ต้องมีเป็นทรงตรงแต่ต้องเก็บเนื้อเห็นปะ
เก็บตรงจักรแล
มีความเว้าแบบบางอย่างที่จะทำให้แบบเก็บทรงคุณ
้
อืม
เพราะว่าถ้าใส่แบบนี้
แบบไหน
feel ไหนอะ
แบบไหนคะ
คะ
ชุดเต็มตัวที่ตรงเนี้ยเป็นตับ
เออใช่
อาจจะต้องระวังนิดนึง
ทำไมอ่ะ
พอด้วยความที่มันปิดทุกส่วนแล้วอะ
มัน ปิดทุกส่วนแล้วมันจะรัดเพราะว่าเป็นชุดว่ายน้ำอะทรงมันจะรัดนึกออกปะแล้วมันจะ
ถูกต้อง
อ๋ออ๋อเข้าใจมันจะเหมือนแบบตึงตึงแล้วตรงนี้ก็แบบใหญ่อีก
ทำให้ ตึ้นใช่
ใช
อ่ามันก็จะแบบ
ดังนั้น
่
สำหรับสำหรับเรานะรู้จักสรีระตัวเองสำคัญที่สุด
ถูกต้อง
รู้จักว่าเราเป็นคนรูปทรงแบบไหนแนะนำให้ลองทุกครั้งที่ซื้อ
จริง
บางตัวเราเห็นในหุ่นสวยๆพอใส่ที่เราปุ๊บเอ้าทำไมไม่เห็นสวยเลยอะเคยเจอป่ะ
ใช
มึง่แต่เดี๋ยวนี้คนอ่ะซื้อชุดว่ายน้ำออนไลน์แล้วก็ซื้อจากแบบในในรูปแบบมึง
ทุกคนเราขอไปฉี่ได้ปะ
ถ้ารูป ได้เลยได้เลย
ได้ เดี๋ยวคุยไปก่อน
ถ้าดูในรูปอะแนะนำให้ดูรูปคนจริงที่ใส่
อ่าใช่
เข้าใจใช่ป่ะเพราะว่าบางทีอะอย่างเวลาที่คุณเห็นพวกเราลง ไอ จี แต่ว่า
อืมอืมอืม
แฟนๆหรือเพื่อนๆเห็นเราลง ไอ จี อะนั่นคือเรามีการเลือกรูปแล้ว
ก็
บางรูปก็คือเห็นแบบข้างข้างใต้บางก็เห็นเป็นกลมเราก็คือต้องมีการปรับแต่งรูปด้วยช่วย
เป็นตอนเป็นตอน อ่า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 
อย่างอย่างพี่ปายชอบทรงไหนที่คิดว่าเหมาะกับหุ่นแบบพี่ปายที่สุดเผื่อจะเป็น
กัน
reference ว่าเ
เออ
เรา
ฮ้ยถ้ามีผู้หญิงหุ่นแบบพี่ปายนะ
หุ่นประมาณนี้
เรา
ควรจะใส่แบบนี้
เราชอบเป็นเกาะอก หลังหลังจากทำนม
อ่ะเกาะอก
เพราะว่าเวลาเราทำนมอ่ะมันหาชุดใส่ยาก อย่างอันเนี้ยเราไม่ค่อยมีความมั่นใจเพราะถ้าเป็นชุดแบบเนี้ยมันจะมาคู่กับบิกินี่ที่เป็นเชือกแบบนี้
อ่
อ่ะฮะ
และอย่างที่บอกเราเป็นคนเหมือนแบบเหมือนมีท้องล่างอ่ะ
า ตรงข้างล่างอ่า
ดังนั้นคือถ้าเราปล่อยให้มันเป็นแบบมันต่ำมากเราไม่มั่นใจเลย
มันจะมันจะมันจะเหมือน
อ่ะโอเค
มันจะไม่มั่นใจ แล้วก็บิกินี่เราก็จะเป็นเอวสูง แต่ไอ้พวกเนี้ยมันจะรอดโดยมาก
เออเกาะอกกับกางเกงเอวสูงที่เก็บท้องล่าง
อ่า
ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ย
เออ
อืมออกมาเป็นก้อนเลย
มึงเจอยัง อ๋อกูนั่งทับมันมาตั้งนาน
อ๋อ
อันนี้คืออันที่ไม่รอดใช่ไหม
แบบไหนที่พี่เนคิดว่ารอด
นี่ก็ไม่เชิงไม่รอดนะ ต้องมั่นใจว่าช่วงนั้นเราผอมจริงๆ
กูเห็นแล้วแล้วกลายเป็นมึงตัน
เออ นิดนึงแต่ตอนใส่จริง
ใช่ ก็สวยอยู่
แต่ว่าก็ก็ต้องลองดูต้องลองลองกันเอง
งั้นงั้นสำหรับเนทรงไหนที่เนรอดทุกครั้ง
รอดทุกครั้งอะเหรอเนะชอบชอบนมแบนจริงชอบนมแบนแต่ทำศึกทำนมก็อันนี้
ตรงนี้ตรง
ไป sport bra
อ่าเป็น
เป็น
หน่อยๆ
sport bra
sport bra เพราะว่าพี่เน sporty
เป็นเป็น sport bra เลยทุกอย่างกูเป็น
เออเออเป็น sport bra
sport bra หมดเลย
เออว่ะ
จริงๆ
กูเป็นสปอร์ตหมด
งั้นก็ใส่ sport bra ลงน้ำก็ได้
แล้วมันดีตรงที่แบบว่าหน้าอกมันก็ดูชิดแล้วก็ไม่ได้ดูเป็นแบบ
กูเป็นสปอร์ต หน้าอกก็ชิด
อ่าไม่ได้มันก็
ไม่ดูเป็นก้อนอ่ะ
ปลื้มมากปลื้มสุด
อ่ะ อันไหนที่พี่คิดว่าพี่รอดคะ
รอดแน่ๆก็คือเกาะอกค่ะ
ทุกครั้ง เหมือนกัน
เกาะอกค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือลายวิธีการถ้าเกิดว่าสาวไม่ค่อยมีนมการเลือกลายทำให้ดูมีนมมากขึ้นนะคะ
อ๋อมากกว่าสีพื้นใช่ป่ะ
หรือใช่มากกว่าพื้นหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวที่ไม่ค่อยมีนมการเลือกอะไรที่เป็นระบายข้างๆจะทำให้คุณมีนมมากขึ้นเช่นกันเ
อ่า
อ่
พราะมันเป็นการเพิ่ม
อ๋อ
มัน
า
วอลลุ่ม
enhance อ่าเข้าใจ
แต่อีฟกันนะสาวที่ทำนมแล้วชอบเกาะอกมันจะมีเกาะอกที่ขายตามท้องตลาดเป็นบิดแบบนี้
บิดบิดแบบนี้เออ
เออบิดก็ดีนะ
ทำให้ยิ่งนมโผล่เหมือน
จริง
ยิ่งแบบ
กันนะ
หรอ
ยิ่งไปกันมันบึ้มมาก
ไม่ได้
มันบึ้
จริง
มันบึ้
มมากหัน
หรอ
มมาก
ด้านข้างนี่คือไม่เก็บอะไรเลยจะเห็นเป็นเพราะมันบิด
ใช่เพราะมันทั้งเว้าทั้งแบบ
เราชอบ
แต่ถ้าอะไรอย่างเงี้ยกดคือถ้าอยู่ฟลอริดาและฮาวายอ่ะมึงจะโชว์เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าที่นู่นเขาฮิตบิกินี่ที่แบบ
เราชอบบึ้ม อ่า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 
สามเหลี่ยมเล็กมากเราให้นมล้นออกมาได้มากที่สุดแต่เราอยู่ไทยแลนด์
พี่ปาชอบ
แล้วทรงแบบพี่ปาพี่ปาคิดว่าบิกินี่แบบไหนที่หุ่นแบบพี่ปารอดที่ทุกครั้งคะ
คือคือปาเป็นคนที่แบบว่าเอ่อไหล่ใหญ่ไหล่กว้างแขนขาใหญ่แต่ว่ามีเอว
เออ
อ่า
แต่ว่าช่วงเอวอ่ะมีเอวเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าปาจะใส่วันพีชนี่คือดับเพราะว่ามันปิดในส่วนที่เราควรจะโชว์แต่มันดันไปเปิดกับส่วนที่เราแบบมัน
อืม ใช่
ไม่สมควร
มีเยอะอยู่แล้วทีเนี้ยปาก็จะชอบใส่เป็นแบบ
โหเล็ก
สามสามเหลี่ยมนั่นแหละสามเหลี่ยมนั่นแหละ
เล็ก
สามเหลี่ยมเล็กมากดิ
สุดๆไปเลย
ซึ่งเ พราะว่าขนาดไซส์พี่ปาคือคือเราทำมาเราไม่ได้ทำใหญ่
My God เออ
แล้วมันทำมานานแล้วคือปาทำมาเป็นสิบปีแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ไม่ได้กลมไม่ได้เป็นก้อนอะไร
อยู่ตัวอยู่ตัว
อืม
ขนาดนั้นแล้วปาก็ชอบแบบหล่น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 
อะไรล้น
ชอบร้อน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 
แบบ หล่นหล่นแบบ
คือเราก็ต้องดูเราด้วยว่า
ฟลอริดา
เราต้องดูเราด้วยว่าเราอ่ะเป็นสไตล์ไหนคือ่ปาจะสายฝอ
ความมั่นใจใช
เออกูเนี่ย
ถูกต้อง
มึงเป็นว่ามึงว่ามึงเป็นสายไหน
กางเกงแบบนี้ไปเลย กูกูกางเกงคือแบบ
ใส่
วีแล้วเว้าก็ก็สู้เพราะมันยิ่งทำให้แบบ
เออ มันดูช่วงขายาวช่วงขา
ยิ่งยิ่งโชว์ยิ่งโชว์เออ
เออ
ขา
ขาจะดู
ยาว
ยาว
งั้นมึงก็มึงสายฝอนิดๆไหม
ยาว ใช่
ฝอเลยพี่ฝอ
เออ กูเป็นสายแบบเด็กเซิร์ฟเป็นแบบผัวต้องเป็นนักเซิร์ฟมาจากไหนสักที่แหละเป็น
มึงเป็นเหมือนแบบโฆษณา Rip Curl หรือแบบล็อก
เป็น Rip Curl หรือ Roxy
อ่าเป็น Rip Curl Rip
ซี่อ่ะ
Girl
Curl
นี่ไงก็มึงมีล็อก
จริงๆเขา
girl
ซี่เต็มเลย
สมควรจะเข้าหากูแล้วนะเพราะว่า
เข้าได้แล้วนะคะสปอน
กูนะแต่ทุกครั้งที่เห็นรูปจิปซีปึ้งปึ้งปึ้งพี่เนทบรีฟว่ารอผัวที่เล่นเซิร์ฟกลับมาหาอยู่
ก็คือจบ
เพราะว่าทาง feel ปากับยิปซีต้องเป็น feel แบบ home girl
ไม่คืออันเนี้ยเป็นเด็กเซิร์ฟแต่อันเนี้ย เป็น
เป็น
เมีย
เมีย
เมียนัก
เด็กเซิ
เด็กเซิร์ฟ
เซิร์ฟ
ร์ฟ
คือกูอ่ะจะเป็นคนที่ออกไปแบบกับเขาใช่ไหมแต่พวก
แต่กูจะ
ใช่
มึงอ่ะ
เป็นแบบ
อันเนี้ยคือรอแหละ
อ่ะไม่ เดี๋ยว insert นะคะตึ้งรูปพี่ยิปซีตึ้งรูปพี่ปลาแต่ปายเป็นนักท่องเที่ยวที่มารอแล้วก็อุ๊ยอ้าวผัวคนอื่นๆก็รอนี่ก็เลยมีก็เลยมี
นั่ง ไม่เดี๋ยวก่อนเรากำลังคุยเรื่องบิกินี่กันอยู่ใช่ปะ
ไม่ก็เลยมีภาพนี้เกิดขึ้นปึ้งเออเป็นนักท่องเที่ยวที่มากำลังจะได้ผัวนักเซิร์ฟเออส่วนกูก็เซิร์ฟไม่ดีผัวไม่มีสักที
ปึ้ง
เออ
มีสีไหมพูดเรื่องสีบ้าง
อ๋อโอเค
อ่าสี
สีบิกินี่ที่มึง
รอด
รู้เออรอดและไม่รอดด้วยสีผิวที่ไม่เหมือนกันเลย
Earth
เออ
earth tone คือกูจะรู้สึก comfortable มาก แล้วรู้สึกว่าใส่แล้วสวยและรอดสุด
เราแพง
earth tone จะดูแพงสำหรับกู
อ่ะผิวแบบปลา
สดสดยิ่งสดยิ่งดีเพราะว่าชอบความดำชอบความสดชอบความตัดกัน
โอ
สังเกต้จากทั้งหัวทั้งตัวไม่มีอะไรที่แบบตัดไปเลย
อืมเอามึงมึงตัดไปเลยของกูจะ
ตัดไปเลย
เพราะว่า
นัวนัว
ใช่เราชอบเด่นๆเพราะว่าด้วยความที่เราผิวคล้ำมากถ้าใส่ earth tone คือบางทีมันกลืนไปเลยถ่ายรูปออกมาเราไม่
เหมือนแก้ผ้า
มัน drop มัน drop ใช่ไหม
เราไม่ pop out ออกมาใช่
เราเป็นนูดออกมา
เราเป็นนูดเรา
เราเป็น
เราเป็นนูด
ออกมาก็เป็นนูดเหมือนแก้ผ้า
นูด
เราแก้ผ้า
แหละ ไข่นูดแหละ
แล้วของบี
ไม่ต้องถามเลยคือก็เป็นชมพูเป็น
เป็นชมพูม่วง
เป็นเป็นชมพูม่วงเป็นใส่
เป็น
ม่วง
ลุงจริงๆกูก็
อืม
feel ตัดได้เหมือนปลาเหมือนกันไม่ว่าจะเขียว
มึงอะคล้าย
อ่
สะท้อน
กันสีมึงคล้ายกัน
า
ส้มได้
ตลอด
ใช่
แต่สีและอะไรที่กูเกลียดแล้วไม่ค่อยรอดก็คือแดงแดงแบบแดงไม่พอมีระบาย
อ่ะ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 
insert รูป
อีดอก มีอะไรที่เป็นแบบแดงเชอร์รี่
อันนี้ไม่ได้
มึงกำลังด่ากูอยู่แหละ
ทำไมต้องผายมือไปทางยิปซีอะ
แดงแบบ
เพราะกูใส่
เพราะว่าวันนั้นเขาเพิ่งใส่ไง
นี่กู insert รูปอยู่ไงอะไรที่เป็นระบายระไม้มีมีปีกไม่ได้
พอยัง จบยัง
จบแล้วอ่ะค่ะ
อ่ะ
อืม
ต่ออ่ะ
พี่ปาย
ของเราจริงๆเป็นคนชอบสีออกดำแต่เวลาแนะนำว่าเวลามาเที่ยวกับเพื่อนอ่ะถ้าเพื่อนเป็นสีสีถ้าเราเป็นสีที่เป็น
พี่ปาย อืม
earth tone แบบยิบหรือเป็นดำแบบเราเราจะไม่โดดเด่นขึ้นมาเราต้องมีสี อย่างจริงๆที่ผ่านมา
ไม่เพราะปกติไอ้ปายมันใส่ขาวดำแบบ
กูขาวดำหมด
อ่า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 
ฟ้า
ทริปนี้เป็นท
อ่า
น้ำเงิน
ริปแรกที่กูต้องมีส้มขนาดนี้มีเหลืองขนาด
ใช่
กูมีส้ม
นี้เพราะกูกลัวสู้มันไม่ได้
เป็นเป็นเลมอนเป็นเลมอนเป็นเลมอน
หลังสุดท้ายนะคะก็คือนอกจากดูรูปร่างของคุณเองแล้วดูว่าเพื่อนใส่อะไรหรือว่าถ้าเราอยู่คนเดียวสีผิวเราเราเราถ่ายคนเดียวไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดว่าเราถ่ายริมทะเลเราจะใส่สีอะไรก็ได้แหละแต่ถ้าไปกับคนอื่นอาจจะต้อง
อ่า
แล้วคนเนี้ย
แบบเฮ้ยจะต้อง
อ่านไลน์กลุ่ม
คน
สวยงาม
ต้องอ่านไลน์กลุ่ม
เนี้ยเดี๋ยวเข้ามา
ทัวร์จีนอันนี้อันนี้เป็นทอมจีน
เร็ว
คนเลยเข้ามา
มาลง
เข้ามา แล้วคนเนี้ยใส่อะไร
ทอมจีน
ใส่อะไร
ใส่อะไร
เอาไม่ใส่เสื้อ
ถามจริงคือดัดป่ะเวลาเที่ยวกับชะนีที่แบบมันต้องเป๊ะกันสะดุดขนาดนั้น
อืม อึดอัดเหรอ
เออดัดเหรอ
อึดอัดหรอ
ไม่อึดอัดสนุก ชอบดูเหมือนแบบมีได้ชมอะไรอย่าง
บันเทิงเพลินเพลิน
เมายังเมานม
เมาเมานม
เมานม
มึนๆ
อ้าวโอเคคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นทริคให้ทุกคนนะคะแล้วก็บางทีเราเห็นดาราที่สวยไม่จำเป็นว่าเราจะใส่แบบนั้นแล้วสวยเหมือนเขา
แล้วเราแต่ง
จริงแล้วอ่ะกว่าเราจะลงรูปแต่ละรูปอ่ะถ่ายบางรูปอ่ะเป็นยี่สิบครั้งเพื่อจะเลือกรูปที่ดีที่สุดและมีการแต่งรูปอีกบางรูปที่แบบเอ้ยเห็นโป๊เกินไปเราก็ไม่ได้ลง
ต้อง
แล้วเราสนับสนุนให้ทุกคน comfortable ใน body ตัวเองเพราะ
ถูกต้อง
ใช่
เดี๋ยวนี้การมีแบบมีมีลายแตกมีการขายใหญ่บ้าง
ค่ะ ใช
คือคือมัน perfect ขึ้นแล้วอย่างที่ตอนเดี๋ยวนี้มันมี
่
Facetune มีแอปต่างๆบางทีอ่ะเราหหุ่นแม่งกระบอกจนแบนแล้วอ่ะแต่แขนแค่ใหญ่บางทีเราตบนิด
อ่าถูกต้อง
เหมือนเหมือนเหมือนที่ตบขาให้เพื่อนใหญ่
นึงอ่ะ คือมันก็ perfect
ตบขาเพื่อนใหญ่
ตบแขนเราเล็กแล้วเพื่อนขาใหญ่ก็ได้
ได้หรือบางทีพี่
ได้สุดท้ายเราต้องรู้จักอะ body ตัวเอง
ใช่หรือบางทีอย่างยิปซี่อ่ะแบบ perfect girl กูเรียกเลยได้ว่าแบบไอ้เหี้ย
ใช่ perfect
มันยังมีความรู้สึกที่มันใส่ วันพีชไม่รอด
ไม่ได้ไม่รอด
อ่าใช่
เออมันมันมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละมันต้องไม่รอดบ้างรอดบ้างนะคะเป็นกำลังใจ
เออ ลองเอาทริคของพวกเราไปใช้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าถ่ายรูปออกมาเป็นยังไงนะคะลองส่งมาให้พวกเราดูนะคะเป็นกำลังใจให้จากไหนเล่าสินะคะ
บายชวนนำกันเยอะๆนะคะ
เย้ พ่อแม่ผู้ปกครองเริ่มด่าแล้วนะโชว์นมกันเยอะๆนะคะ
เร็ว เยอะนะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
encourage ให้เด็กโชว์นมวิ
ขอนอนด้วยได้ไหมคะ
แต่ไม่อยากให้ห้อง เลอะ
You can't sit with us ล้อเล่น
กลัวกลัว
กลัวกลัวกลัว
ล้อเล่นเร็วมาก
พวกเราเรียบร้อยกว่าเยอะเลยนะพี่ไปเนาะ
มากมาก
โอ้ยห้องกูก็ดีอบอุ่น
ดีตรงไหน กูเหยียบไปอ่ะกูแบบอะไรวะเหี้ยสาหร่ายอยู่บนตีนกู
เดี๋ยวเวลาหิวก็หยิบอะไรตรงตีนแดกได้เลย
ยิบอันนี้คือมันเก็บของโยนเข้ากระเป๋าแล้วนะเว้ย
อยากมาถ่ายรูปตรงบีช
ฮัลโหลเขามีพิกนิกเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ สาวๆชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ตื้อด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 ื้อ
มีน้องปูมากินด้วยนะนี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแผนไปที่ปูแล้ว
เนี่ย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 เราอะมัวแต่เดินไปทำอะไรก็ไม่รู้อะ
แผนไป
เนน่ารักมากเลยอะฝากขอบคุณเขามากๆเลยอะ
ฝากขอบคุณเลยค่ะ
ขอบคุณเลยค่ะชอบมากเลย
ขอบคุณศิลาวดีค่ะ
วายยอวายยอ
แล้วก็ตรงนี้มี Movie Night Oh my god ชอบที่นี่มาก มาม่าเมีย
มาเมีย
สาวๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
พาสต้าทำไมอ่ะขอชิมได้ป่ะ